ไผในอายบ่ได้ได้บ่นอใส่เบอร์รอหักไผต่อทอติใส่เบอร์รอหักไผต่อทอติคันบ่ไปลองถือเบอร์พี่ก็บ่ฮู
ครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนนะครับชั้น ศึกษาปีที่สองสู่ผู้สู่คนครับผม
้
มื้อนี้ก็
เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามงามบ่ต้องมาอำว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้
<coughs> เป็น ชั่วโมงแรกนะครับที่ได้เฮ็ดเป็นคลิปนะครับคลิปสอนนะครับ
ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยมีเบอร์อายหลักฐานมัดใจ
ในรายวิชาดนตรีนะครับของ ชั้นม. สอง นะครับ
อย่าได้ตัวให้คือต่อ
อ่า มื้อนี้นะครับ เฮาสิเรียนในรูปแบบคลิปการสอนนะครับ แต่นะครับ
โอ้ยเดนอไหลกระดอนอกจากสิขอส่งคืนเบอร์พี่อาคือคือบ่ทอ memory ให้มันเสียตาไว้มือหน้ายับไอ้บ่มีไผไว้มือหน้ายับไอ้บ่มีไผยอมไปซิมหลายใจจังสิขอละเบอร์อาย
ส่งงาน แบบเดิมคือเก่า นะครับผม อ่าส่งงานแบบเดิมคือเก่าเฮ็ดใส่สมุดนะครับ แล้วก็ อ่าถ่าย ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมา กลุ่มแชทคุณครูคือเก่าเนาะ
จังสิขอละเบอร์อา
นะครับก่อนสิไปเรียนนั่นนะครับอ่า
ย
ระหว่าง นี่นะครับฟังเพลงหมอลำไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนไปหาสมุดนะครับปากกามา ท่านะครับ เดี๋ยวคุณครูสิอธิบายให้ฟังนะครับมื้อนี้เราเรียนเรื่องหยังนะครับ มื้อนี้เราเรียนเรื่อง เทคนิคการร้องเพลงนะครับ เทคนิคการร้องเพลงนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เนาะ
สาวลำตะคองยังคอยก็แล้วกันนะคะ
เอาช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนครับผม
สาวลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังคอยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วไอเลยโบกมืออำลานานแล้วที่ไอบอกมาไปน้องถ่ายอยู่ลำตะคองคันแล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาไอมาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยมองคืนทางวันวิ่งสวนกันรถทัวร์รถลองแต่ไอ้คนที่ใจมองปล่อยลำตะคองเงียบเหงา เช้า แล หรือใช้แกล้งลืมทางเคยแวะหรือใช้แกล้งลืมทางเคยแวะร้านอาหารแซ่บๆที่เคยยองว่านัวตัวจ่อจ่อพอยแต่ของทางตัวจ่อจ่อพอยแต่ของทางหรือหากเขามันจากอยู่ฝั่งทางคอยจ้องมองใส่น้ำลำตะคองแดงอ่อนพี่ชายลืมบ่เคยอ่อนๆแล้วบ่อายหักเฮา
อ่าโอเคนะครับน่าจะเตรียมสมุดหนังสือเรียบร้อยแล้วเออแม่นสมุดกับปากกาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาเฮาไปเบิ่งนะครับว่า เทคนิคการร้องเพลงมีอิหยังแหน่นะครับ ไปเบิ่งเลยนะครับ อ่าเทคนิคการร้องเพลงนะครับ เทคนิคการร้องเพลงนะครับครูเฮ็ดมาให้ทั้งเบิดห้าข้อนะครับ มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับ อ่าเทคนิคการร้องเพลงนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ตามอักขระวิธี พยัญชนะ สระ และคำควบกล้ำนะครับ คำควบกล้ำนะครับ ก็คือว่านะครับ อักขระวิธีนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเสียงของรอเรือนะครับ ก็ออกรอเรือนะครับ ลอลิงก็ออกเสียงลอลิงให้มันถูกนะครับ ออกเสียงให้มันชัดเจนนะครับ อ่า บ่แม่นว่า อังใดล่ะ ให้มันแบบ ให้มัน บ่ให้มันเพี้ยนนะครับ บ่ให้มันเพี้ยนจาก จั่งเช่นคำว่าเธอนี่ก็บ่แม่นว่าเชอนะครับ อ่า ก็เธอก็คือเธอไปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธีพยัญชนะ สระและตัวควบกล้ำนะครับ อ่า สองนะครับ สามารถควบคุมนะครับ ระดับเสียงร้องของตนเองให้สอดคล้องเหมาะสมกับเสียงดนตรีนะครับ ก็คือสามารถควบคุมเสียงร้องเจ้าของนะครับ บ่ให้ดังเกินไปนะครับ หรือบ่ให้เบาเกินไปนะครับ เวลาร้องใส่ดนตรีนะครับ อ่า หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ บ่ให้มันสูงเกินไปนะครับ บ่แม่นว่าเพลงเล่นมาคีย์ต่ำแต่ว่าเจ้าของไปร้องเสียงสูงซี้นะครับ มันก็บ่สอดคล้องกับดนตรีที่เขาเล่นนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะครับ สามารถควบคุมระดับเสียงร้องของตนเองให้สอดคล้องเหมาะสมกับเสียงของดนตรีนะครับ อ่า อันนี้คือข้อที่สองนะครับ ไปเบิ่งข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับ มีความสามารถในการผ่อนลมหายใจในแต่ละช่วงนะครับ ก็คือ อ่า เวลาที่ใส่เสียงให้มันเบานะครับ เฮาก็ผ่อนลมหายใจเฮานะครับ ในแต่ละช่วงของเพลง บ่แม่นว่าสิร้องให้มันส่ำกันเบิดนะครับ เพลงนั้นมันอาจจะบ่ม่วนเลยก็ได้นะครับ อ่า หรือวรรคตอนนะครับ วรรคตอนของเพลงอย่างเหมาะสมนะครับ รวมถึงการ เอ่อ กักลมหายใจที่เหมาะสมกับเพลงนะครับ อ่า อันนี้คือข้อที่สามนะครับ อ่า มีความสามารถในการผ่อนลมหายใจในแต่ละช่วงและวรรคตอนของเพลงได้อย่างเหมาะสม รวมถึงการกักลมหายใจที่เหมาะสมกับบทเพลงนะครับ อ่า อันนี้ข้อสามมาเด้อ สามแล้ว ข้อสี่นะครับ ข้อสี่นะครับ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงได้ถูกต้องและไพเราะนะครับ ก็คือเฮาถ่ายทอดอารมณ์เพลง อย่างเช่น ถ้าเป็นเพลงเศร้านะครับ นักเรียนก็ต้อง เอ่อ แสดงนะครับ <coughs> อารมณ์ร่วมกับเพลงคือก็ต้องเศร้าไปนำนะครับ บ่แม่นว่าเพลงเศร้าเจ้าของแล้วยิ้มหมูยิ้มมุ้ยนะครับ <laughs> ยิ้มหมูยิ้มมุ้ยนะครับ อ่า ใส่กับเพลงนะครับ มันก็บ่สอดคล้องกันนะครับ อ่า มันบ่ขอด เอ่อ มันบ่สอดคล้องกันเนาะนะครับ อ่า ถ้าเป็นเพลงเร็วนะครับ เราก็แสดงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อ่า อ่า อันนี้คือข้อสี่นะครับ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงได้ถูกต้องและไพเราะนะครับ โอเคนะครับ เอาข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ มีคุณสมบัติในการร้อง นะครับ การสำรวมท่าทางนะครับการสารวมเอ่อสำรวมท่าทางโดยการนั่งตัวตรงเรียบร้อยนะครับ อัน การนั่งร้องเพลงนี่นะครับส่วนมากสิเห็นใน ในรูปแบบของดนตรีไทยนะครับส่วนมากเพิ่นจะนั่งร้องนะครับ เอ่อในนั่งร้องในท่าที่เรียบร้อยเนาะ แล้วบาดนี้ นักดนตรีคือกันนะครับนักดนตรีก็สินั่งเล่นนะครับนั่งอยู่กับพื้นเลยนะครับอ่าถ้าเป็นดนตรีไทยนะครับส่วนมากจะเห็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนน้อยที่ว่าจะนั่งเก้าอี้เล่นนะครับอ่า นั่งเก้าอี้เล่นนะครับบ่ค่อยเห็นนะครับในในในทางดนตรีไทย นะครับ เอ่อ หรือท่ายืนนะครับ ท่ายืนควรยืนด้วยกิริยาสำรวมเคลื่อนไหวอย่างสำรวมนะครับและหันหน้าสบตากับผู้ชมขณะร้องเพลงนะครับ ถ้าเป็นท่ายืนนี่ส่วนมากก็จะเป็นเพลงที่เราเบิ่งทั่วไปครับอ่า การเคลื่อนไหวอย่างสำรวมก็คือ จะเป็นเพลงเร็วนะครับก็จะเคลื่อนไหวเร็วนะครับถ้าเป็นเพลงช้านะครับก็จะเคลื่อนไหวช้าให้มันเหมาะสมนะครับ เวลาร้องก็ สบตากับกับผู้ชมนะครับบ่แม่นร้องหันหลังให้ผู้ชมหรือหันข้างให้ผู้ชมนะครับเอ่ออันนี้ก็ ถ้าหันข้างให้หรือหันหลังให้มันก็บ่เหมาะสมนะครับอันนี้มีอยู่ห้าข้อนะครับเทคนิคของการร้องเพลง นะครับ อ่ะ ไปเบิ่งนะครับ กิจกรรมท้ายบทนะครับกิจกรรมท้ายบท ให้นักเรียนบอกถึงเทคนิคการร้องเพลงว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ง่ายๆครับหาข้อว่างหันนะครับที่คุณครูอธิบายไปนะครับมีหยังแน่นะครับนักเรียนก็เขียนมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ เขียนใส่ สมุดเจ้าของแล้วนะครับก็ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับในห้องแชทนี่ครับตามนี้เลยนะครับ Facebook คุณครูนี่เลยนะครับอืม เขียนใส่สมุดนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในห้องแชทนะครับ อ่า โอเคเนาะหวังว่านักเรียนป สอง ทุกคนเอ้ยนักเรียนม สอง นะครับมันบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายห้องหลายนักเรียนม สอง นะครับสิส่งงานครูนะครับครบทุกคนนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือในการเฮ็ดเอ่อในการเรียนออนไลน์ในเทื่อนี้นะครับเพราะว่า ครูก็ปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการสอนนะครับพัฒนาเจ้าของหาความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ดคลิปการเฮ็ด แบบนี้นะครับอ่า นะครับถือว่า ถือว่า ลงทุนหลายนะครับลงทุนหลายอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์ต่างๆในการอัดนะครับอ่า ก็เพื่ออยากให้นักเรียนได้นะครับก็หวังว่านักเรียนสิ อ่าเฮ็ดนะครับงานมาให้ครูได้ตรวจนะครับและก็สุดท้ายนี้ครูก็ขอขอบใจนะครับลูกๆทุกคนนะครับม สอง ของเฮานะครับที่เบิ่งคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผม อ่าถ้ามีปัญหาอีหยังนะครับอยากถามนะครับก็ถามในห้องแชทส่วนตัวได้เลยนะครับเพราะว่า แชทนี่ก็ขึ้นไปให้แล้วนะครับ ห้องแชทก็ขึ้นไปให้แล้วนะครับ ตามนี้เลยเนาะนะครับ ผมกะครูก็มีหยังหลายนะครับ ก็ขอขอบใจทุกคนแล้วก็สวัสดีครับ